ขายทิ้งก่อนเดี๋ยวก่อนหาหาหาดาเลียส ดาเลียส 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 โอ้เรื่องมันช่างน่าเศร้าจริงๆว่ะ งี้ดีกว่าว่ะ งั้นก็ช่างมันแล้วกันนะ เอางี้ดีกว่าวะ เอางี้ดีกว่าวะ อิทธิฤทธิ์ของไซออนกันนะครับ อิทธิฤทธิ์ไซออนโอ้โห อะไรวะเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ เอาหอสมุดคอลอสเซียมเราแยกมิติ วัดดวงไหมวัดดวงไหม วัดดวงกันไหม วัดดวงกันสิครับจังหวะเนี้ย วัดดวงวัดดวงขอเรียนเชิญทุกท่านมาขึ้นเครื่อง วัดดวงณตรงนี้ครับ ทุกท่านจงมาขึ้นเครื่องวัดดวงตรงนี้ครับ เอาเครื่องวัดดวงกัน เอาว่ะสองต่อสองต่อห้า สองต่อห้าจะได้ไหม โอ้โหสุดยอดครับผม สองต่อห้าได้อะไรเนี่ย ราชวงศ์ขุนศึก ก็โอเคอยู่ รอบสมบัติมังกร ดีนะไม่ไปโผล่ไม่ไปติดคุก ไปโผล่คุกสตีลวอเตอร์นี่ก็จบเลยนะ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ อ่า อ่ะลองดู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  นะดูดิตัวอะไร คาตาริน่า ว้าวสุดยอดไปเลยแต่ประเด็นคือเรายังไม่มี นอกซัดตัวอื่นเลย นี่มาแล้วตัวหนึ่ง อ่ะ เก็บไปก่อนเอานอกซัดลงก่อน เอาละ สิ่งที่ฉันต้องการนะนะมีเพียงแค่เอโคตรงนั้น ได้เลย ขอบใจมากสหาย เก็บเอโคไปก่อนเผื่อได้ลงเฮ้มาแล้ว อัพเวล คาตารีนานี่ไงจริงๆด้วย ชัดเจนชัดเจนเปลี่ยนรับทราบ อัพถึงเวลแปดได้คาตาริน่ามาอีกสามตัวเอ้ยเราแค่สุ่มหาให้เจอสามตัวก็จบแล้วเดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่ไอออนิกสปาร์คกับ ซันเบลดไม่งั้นก็เอาหมัดเหลืองก็ได้ฮอช เฮ้ยอย่าแหลกอย่ากระตุก เอาว่ะน็อกซัสเอ็มพาย จักรวรรดิน็อกซัสจะต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกร จักรวรรดิน็อกซัสจะต้องยิ่งใหญ่และเกรียงไกร นานี่ พานโดราเบสเราเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> เอาไหมอะเสี่ยงไหมอะ ผมไม่เอาดีกว่าว่ะ ไม่ได้จะเป็นขนาดนั้น เออบวกเลือดไม่เอา Mid End Shop เอ้ยก็น่าสนใจนะเออเอาเอามาเอามาดีกว่า Mid End Shop น่าสนใจกว่าเยอะต้องไปแย่งตัวคาตาลิน่าก่อนนะตอนณตอนนี้ ดาเรียสเออไม่เอาเดี๋ยวค่อยหาตอนนี้ของสำคัญกว่า เอฟฟิลิออสถ้าหลุดถ้าหลุดนายต้องเป็นของฉัน เอฟฟิลิออส แอฟฟี่ สุดยอดครับผมแอฟฟี่เป็นของเราขายทิ้ง เอาเงินมาทำทุนโอเคครับเพียงเท่านี้ ของของคาตาริน่าก็ full แล้ว เดี๋ยว ต้องไปหาของให้ดาวเรสอีก ผมคิดว่าหมัดเหลืองก็น่าจะโอเค แล้วก็ไอ เติร์ด เติร์สเตอร์ เดี๋ยวจะหายเลือด ล้วงขวาล้วงขวา เคล็ดไม่ออกเลยนะเอาจริงๆ เอาว่ะ เอาว่ะไปล้วงไปล้วงไม่ล้วงด้วย โอ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคาตาทำอะไรเนี่ยเหมือนจะเมาเมานะแตก แตกครับ ใครอย่างนี้ใครเห็นก็ว่าแตก โอ้จบแล้วคาตาลิน่า ทำทำอะไรของทำอะไรเนี่ย โยนเกมปะเนี่ยเยี่ยม อัพเวลรัวๆจังหวะนี้ บอกเลยว่าอัพเวลรัวๆว้าว เฮ้ยพิงฟาส หยิบมาสู้ดิงั้น เอาสิ
Shurima is where all paths converge.
เล็ดมา เฮ้ยขาเบอร์ใครที่เอ้ยช่างมัน
And me alone.
โอเคมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยนี่นี่ อู้ว้าวสุดยอด
Shurima is where
ชิงโมดู
converge.
เพลออโต้ไม่เอา ชิงโมดู เพลออโต้ไม่เอาโปรดิเนเตอร์แจม เลดมา คาตาลิน่าเยี่ยม ตัวเวน โอเคหมดแล้ว เอากดต่อได้เหรอ เอากดต่อได้ก็กดดิ เลดอีกนะ ไนซ์มา โอเคไม่เอาแล้ว <laughs> เฮ้ยทำไมค้าง เพชรไม่ต้องก็ได้มั้งฮะ ซื้อเก็บไว้ให้หมดนะอาเซียเอาเก็บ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  เออหมดรอบอาเซีย มาพอดีแล้วก็เออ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 ลงน็อกซัสไปเลยจังหวะนี้ ครบหกตัว เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนนะผมว่าลงขวาก่อนเอ้า งั้นไป น่าจะได้นะเพราะว่าเราตัวสามสีทองสามดาว เห็นไหม เอาอยู่ จับเนี่ยป่ะ เดี๋ยวนะอีกทีนึงชึบจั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 บเนี่ยเอาอยู่เห็นป่ะ เออ เอาอยู่มีเจทัลลิโซฟด้วย จับจับจับจบ เออต้องต้องงี้ตรงนี้เล็งทางนี้เออดูก่อนดูก่อนไหวไหม ให้โล่เจ็ดร้อยห้าสิบเลยเหรอ อึดพอตัวบอกเลย ฉับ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 โอ้โหอึดพอตัวบอกเลยครับ ไปทางนู้น ฉับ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  หลังแตก เออถ้าหลังแตกก็มีแววอยู่ ฉับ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  อ๋อไม่ตาย สังงั้นไป เออได้อยู่เอออย่างนี้ได้อยู่ มีอะไรให้เราได้ใช้ได้บ้าง refresh Dead Eye ไม่ต้องไม่เอา refresh Sonya เข้ามาทำไมวะเนี่ย ฮ่า good idea man
Keep your enemy
good idea good idea
and me.
ถอดออกมา good idea เลย good idea bro good idea good idea จริงๆ บอกแล้วว่างานนี้พวกเองเจ็บแน่ Zion my brother you finally came ขอบคุณที่มางานเลี้ยงนะไซออน ฉันไม่นึกว่านายจะมานะเพราะว่าฉันไม่ได้ส่งบัตรเชิญให้อะ <laughs> สันติขายทิ้งก็ได้วะ หนึ่งสองเลยแล้วกันนะ เออลงไปโลด คาตาริน่า เสียใจด้วยเธอสามดาวไปแล้วช่างมันแล้วกัน ขายทิ้งทำทุน ทิ้งฟ้าแต่กดกดโคตรรัวเลยอ่ะดาริสออกแค่สามตัวอย่างแย่เลยครับ เอาว่ะ รอบนี้เป็นพายุทราย โอ้ยคาตาแตกโอ้ยไม่แตก คาตาแตกอยู่ดี เก็บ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 กองมา โอ้ย โอ้ยเนาะ my brother โอ้ Heimerdinger my brother โอ้ Cassiopeia my sister Ryze my brother รอให้หมดแล้วเอาให้หมดทุกตัวที่มี อาเซียอาอาเซีย โคตรทีมไรส์ นายมันเก่าแล้วว่ะ ขายขาย เฮ้ยเจ้าก็นอนออกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราจะยอมเสียเฮ brother Heimer ไปไปไปดีไหม brother Heimer ยอมเสีย brother Heimer ไหม ชุบชับชุบชับโอ้โหตัวทองบอกเลยไม่ไปล้วงหลังด้วย ระเบิดระเบิด เฮ้ย brother แตกไปแล้ว โอ้ย เปลี่ยนดีกว่าวะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนวะไม่เปลี่ยนเราแตก โทษทีวะ โทษทีนะเฮเมอร์เสียหกเสียหกบาทฟรี โอเคงี้ก็ได้อยู่ หรือว่าหานาซัสมาดีนาซัสแล้วก็ข้ามไปหลายตัวแล้วหากุนซูให้ brother อาเซียใส่ ชุ่งชิงชุ่งชิงชุ่งชิงอุ้ยเอทอเกือบแตกว่ะเฮ้ย สิงร่างคาตาเออแจมชุ่งชิงชุ่งชิงชุ่งชิงนิดนึงนิดนึงให้แตกเออสวย ก็จัดเลยชุ่งชิงชุ่งชิงชุ่งชิง ชุบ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 ฉับเอออุ้ยไม่แตกไม่แตกนิดนึงนิดนึงเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วพี่ Sion my brother come on come on man come here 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 คุณซูช่างมันไม่สนแล้ว <laughs> ล้วงฝั่งขวา ล้วงฝั่งขวาก่อนโซน่ามันแรง ต้องเพิ่มพลังโจมความเร็วโจมตีให้ โชแชโชแชโชแช โชแชโชแชโชแชเอ้ยล้วงสิไปล้วงมัน ตุกตุกตุกหนับตุกหนับเรียบร้อย เยี่ยมมาก brother ไซออน โอ้ยเราแตกอยู่ดีวะ เอาละณจุดๆนี้เราจะไปล้วงอาเซียก่อนนะครับ เฮ้ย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 สันติอย่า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 เออ ชุบชับชุบชุบชุบชับ ย่อชุบชับชุบชับชุบชับ เริ่มไปสิงไซออนก่อนแล้วไซออนแบบมันคืนชีพได้ นี่ไง เกิดใหม่เอท็อกซ์ เป็น คิว คิว ท็อกซ์ เรียบร้อยหนึ่ง ท็อปโฟ เอาละ ขอให้มีกุนซูเรสเบลด ออกมาจากสมบัติรอบนี้ เออมาขอกุนซูเรสเบลด โอ้โหขอยังไงได้อย่างนั้นนะครับ สุ่ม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 เฮ้ยไซออน my brother เอทร็อกซ์ my brother my brother โอ้ ลิมาผมว่าไม่ดีกว่าเอท็อกซ์มันมันคุ้มสุดตอนเนี้ย ไม่ต้องไปสลับหรอก มีใครใช้ไซออนไหมไม่มีเนาะ ฉันก็เก็บฉันซื้อเก็บไปก่อน สันติอย่านะ สันติอย่าเตะคาตาริน่าบอกนะบอกแค่นี้ เออสันติแตก โดดสับ โดดสับ อุ้ยอุ้ยทำไมค้าง เฮ้ย คาตาริน่า แตก อู้ยังอยู่ยังอยู่ดีมีสุข บอกนี่เราต้องเราต้องจัดการกับ Sorcerer ให้ได้ โอ้ว้าว brother เราควรจะเปลี่ยนว่ะเฮ้ย ไปเลย ลาซัส ขายทิ้งก่อนเดี๋ยวก่อนหาหาหาดาเลียส ดาเลียส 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 โอ้เรื่องมันช่างน่าเศร้าจริงๆว่ะ งี้ดีกว่าว่ะ งั้นก็ช่างมันแล้วกันนะ เอางี้ดีกว่าวะ เอางี้ดีกว่าวะ My brother Sion ขอลองดู อิทธิฤทธิ์ของไซออนกันนะครับ อิทธิฤทธิ์ไซออนอู้หู อะไรวะเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ เราขึ้นเวลไม่ทันแล้ว เออ สุ่มเล่นดีกว่า สุ่มหาดีกว่า เออเอาลงมาก่อนช่องหนึ่งให้ไปเตะดาเลียสนู่น ไซออน my brother จัดการเลยพุ่งทะลวง เอา โอ้ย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 แล้วเราแตกแตกอยู่ดี ฉับฉับฉับเอ้ยเอ้ยไม่แตกไม่แตกรอดรอดรอด เอาว่ะที่สองก็ยังดีว่ะเฮ้ย โอเค my brother ทำงานด้วยนะ ฉันหวังพึ่งนายอยู่ เข้าใจไหม my brother เอาเอาจังหวะเนี้ย my brother ลุย โอ้แตกจบแล้ว โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทำไมเกมนี้รู้สึกสนุกวะ